ก็เป็นคนธรรมดาไม่พิเศษ ก็เป็นคนที่เดินดิน
Birthday นะ
โอ้ยน่ารักทำเองเลยเหรอ ทำเองเหรอ ทำเองเหรอ
ทำไมอ่ะ
ร้องไห้ทำไม
ไม่ได้มีค่าอะไรแต่ แอปพลิเคชัน แต่นี่ก็เป็นของเล็กๆน้อยๆอันนี้เป็นแบบตั๋วที่โทร ticket เผื่อหนูอยากไปไหนหนูอยากยื่นกับ
เฮ้ย
ครับ
ไปไหนอีกวะ
ไปพาเบสไปถ่ายรูปครับ
ฮะ
พาเบสไปถ่ายรูปครับ
พาไปถ่ายรูป
ครับ
เฮ้ยเมื่อวานทำอะไรเกินเหตุแล้วน่ะ
โอ้
พ่อไปทำให้แม่เลยไปทำพลุให้แม่
พอทำคลิปนั้นออกมา แม่อิจฉาว่ะ เลยพ่อไปทำ
แล้วพ่อทำไหมครับ
โอ้ไม่ดูอายุตัวเองเลยแม่เอ้ย
ไปถ่ายรูปพ่อแม่บ่นแล้วไปทำพลุให้แม่
บ่นเรื่องอะไร
แม่บอกอยากได้พลุ
พลุ
ไปทำพลุให้แม่
พลุ
พลุ
ผู้ที่เบสเอาได้เหรอ
ใช่
โอ้โหพ่อยิงใส่แม่ไส้แตกเลย
ทุกคนคะนี่คือหน้าคนสมรักค่ะ
ฮะ เออหมดยุคแล้วลูกหมดยุคแล้วให้ลูกมีความสุขก็พอแล้ว เออไป นี่เมีย
อะไร
แม่อ้อยอะดู
มีไหมมีอย่างเขาไหมมี
ฮะอะไรนะ
มีไหมมีอย่างเขาไหม
โอ้โห
ไปไกลเลย
เห็นคลิปเบสกับตรงนะอยากเป็นสาวเลยปะเดี๋ยวพ่อพาไปทำใหม่ปะ
30
มาไปทำกับเบสตรงๆวะไปเดี๋ยวไปดู
เจ้า30 ปีมีบ้าง
ฮะโอ้โห มาดิเดี๋ยวไปทำให้ใหม่ โอ้
เขามั่ง
If I woke up without you, I don't know what I'll do. Thought I could be single forever till I met you. Usually don't be falling, be falling, falling fast. You got a way of keeping me coming back to back. I just found out the only reason that you loving me was to get back at you.